สายลมโชยเย็นแสงแดดส่องหน้า สองมือจับแขนมุ่งหมายปลายทางแสนไกล ใจสบายสบายกังวลใดๆแค่มีสองเราสองล้อและเส้นทางที่ทอดยาว Slow Life Rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทาง ไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทาง ข้ามภูเขาสูงผ่านทุ่งนาเขียวขจีแวะจอดพักชมวิวทิวทัศน์อันงดงามสัมผัสวัฒนธรรมเรียนรู้วิถีชีวิตเติมพลังใจให้ชีวิตมีสีสัน Slow Life Rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทาง ไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทางข้ามภูเขาสูงผ่านทุ่งนาเขียวขจีแวะจอดพักชมวิวทิวทัศน์อันงดงามสัมผัสวัฒนธรรมเรียนรู้วิถีชีวิต เติมพลังใจให้ชีวิต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slow Life Rider EP ที่ 91 กับการเดินทางวันที่ 9 ธันวาคม 2024 ครับ เช้านี้เวลา 10:15 น.ผมก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยสักหน่อยครับ
สีสัน Slow Life Rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทาง
แม่ก็จับมือน้องหมามาโบกมือบ๊ายบายนะครับ เพราะว่าผมต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว
ไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทาง บางครั้งก็หลงทาง บางครั้งก็เหนื่อยล้าแต่ทุกอุปสรรค
สำหรับการเดินทางกลับกรุงเทพในเช้าวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ออกสายๆ 10 โมงกว่าแบบนี้นะครับ ก็ว่าจะไปแวะหาน้องสาวที่จังหวัดสุพรรณบุรีก่อนนะครับ แล้วก็คงเข้ากรุงเทพตอนมืดๆเลย เพราะว่าไม่อยากไปเจอรถติดตอนเย็นนะครับ
สอนให้เราเรียนรู้ Slow Life Rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทาง ไม่มีจุดหมายไม่
สำหรับการแวะกลับบ้านในช่วงท้ายปีอย่างนี้นะครับ ทริปนี้ก็ถือว่าได้แวะเที่ยวหลายที่ตั้งแต่วันมาเลยนะครับ ก็แวะไปทั้งหมด 4 อุทยานในวันเดียวนะครับ และวันต่อมาผมก็แวะไปเที่ยวที่อำเภอเชียงดาวนะครับ ก่อนจะไปที่อุทยานดอยพระห่มปกเจอกับทางวิบากมาก็เรียบร้อยเลยครับ และวันต่อมาก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 3เพื่อจะมาเดินป่าตอนตี 4ขึ้นไปชมวิวบนยอดดอยพระห่มปกนะครับ ดอยที่สูงอันดับ 2 ของประเทศ ก็ถือว่าทริปนี้เป็นการกลับบ้านที่คุ้มค่ามากๆเลยครับ ได้เที่ยวหลายที่เลยนะครับ
มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทาง Slow Life Rider ชีวิตนักเดินทางบนเส้นทางแห่งความฝัน เต็มไปด้วยความทรงจำ
และที่ผมจะเล่าก็คือระหว่างทางเมื่อกี้นะครับ ผมติดไฟแดงแล้วก็มีพี่คนหนึ่งขี่ BMW นะครับ ก็ทักทายกันนิดหน่อยแล้วพี่เขาก็บอกว่าวันนี้มีการตั้งด่านตรวจจับความเร็วที่จังหวัดตากนะครับ ก่อนจะถึงปากทางเขื่อนภูมิพลนะครับ เดี๋ยวผมต้องขี่แบบระมัดระวังนะครับ เมื่อเข้าจังหวัดตาก
อันล้ำค่าที่เราจะไม่มีวันลืมเลือน
วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนที่ซื้อของฝากนิดหน่อยนะครับ จะมาแวะที่ป้าปีนะครับ อยู่เลยแยกบ้านฟ่อนมานะครับ น้องสาวผมบอกว่าแหนมหมูซี่โครงที่นี่อร่อยนะครับ และปกติผมก็จะให้แม่ซื้อหมูยอป้าปีติดรถกลับบ้านไปกินที่กรุงเทพประจำนะครับ วันนี้ก็มาที่สาขาของเขาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้าง เผื่อเพื่อนๆจะตามมานะครับ
โอเคครับ ก็แวะมาซื้อของฝากนะครับ พอดีน้องสาวฝากมาให้มา ที่ ป้าปีนะครับ เลยไฟแดงแยกบ้านฟ่อนจังหวัดลำปางมานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูของฝากกันครับ
Slow Life Rider ชีวิตนักเดินทางบนเส้นทางแห่งความฝัน เต็มไปด้วย
สำหรับแบรนด์ป้าปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีของเมืองลำปางเลยนะครับ โดยเฉพาะหมูยอก้อนนะครับ ใครที่มาเที่ยวลำปางก็แนะนำให้ซื้อกลับไปลองกินนะครับ เพราะว่าเป็นหมูยอที่อร่อยมากเลยครับ
ความทรงจำอันล้ำค่า
นอกจากหมูยอก็ยังจะมีจำพวกแหนมอีกนะครับ
ที่เราจะไม่มีวันลืมเลือน
ก็จะมีจิ้นแดงมีปลาส้มนะครับ มีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกสาวนะครับ อันนี้ลองมาทานกันได้ ของดีเมืองลำปางต้องมาลองชิมกันนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นจำพวกแหนมนะครับ
ใจมันล้า เหนื่อย
และอันนี้ก็เป็นแหนมซี่โครงที่น้องสาวผม request มานะครับ น้องสาวขอ4อันเลยครับ ผมเลยซื้อลองไปชิมอีก2อันนะครับ
เหลือเกินงานการรุมเร้า
และในร้านก็ยังมีของฝากให้เลือกอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นแคบหมูหรือว่ากุนเชียงนะครับ
ใจเริ่มเพลี อยากหนี
และนี่ก็เป็นประวัติของแบรนด์ป้าปี๋นะครับ มีอายุมายาวนานกว่า 30 ปีเลยครับ
ไปพักกายพักใจปล่อยวางทุกสิ่งสักพัก เหมือนเปิดโหมดเครื่องบินตัดขาดทุกสิ่งสัญญาณ
ส่วนหมูยอผมก็เลือกเป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าจะได้ทำกินแต่ละมื้อง่ายๆนะครับ ใช้1แท่งก็พออะไรแบบนี้
ใดๆขอพักใจสัก
หรือใครชอบกินกุนเชียงที่นี่ก็มีทั้งกุนเชียงหมูแล้วก็กุนเชียงปลานะครับ แล้วก็มีหมูหยองด้วย
ที่แรกก็ช็อปไปทั้งหมด 764 บาทนะครับ เป็น หมูยอแท่งเล็กขนาด 90 กรัม 18 แท่งนะครับ 324 บาท แล้วก็แหนมซี่โครง 200 กรัมอีก 8 แท่ง 440 บาทครับ
แพ็คของฝากใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ
ครู่หนึ่งเติมพลัง กลับมาใหม่ หาที่เงียบ
ขี่ออกมาจากที่ซื้อของฝากร้านป้าปีนะครับ ก็มาเจอพี่ๆ Harley 2คันนะครับ ผมก็เลยอาศัยขี่ตามพวกพี่ๆเขาไปครับ
สักแห่ง สูดหายธรรมชาติให้เต็มปอด ปล่อยตัวปล่อยใจให้ผ่อนคลาย
ขี่มาไม่ไกลก็มาเจอกับพี่ๆ Harley กลุ่มใหญ่แล้วนะครับ ผมก็อาศัยขี่ตามหลังพวกพี่ๆ Harley เข้าไปเลยครับในวันนี้
ลืมความทุกข์โศกลืมเรื่องราวเหมือนเปิดโหมดเครื่องบินตัดขาดทุกสิ่งสัญญาณใดๆขอพักใจสักครู่หนึ่งเติมพลัง กลับมาใหม่
ก็อาศัยว่าขี่ตามหลังพวกพี่ๆเขาแล้วเราก็เดินทางสะดวกนะครับ
ภายนอกช่างวุ่นวาย
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงด่านอำเภอสบปราบนะครับ ก็ขี่ตามหลังพวกพี่ๆ Harley ไปอย่างชิวๆเลยครับ
ขอพักใจสักหน่อย ใจจะได้สดใส เหมือนเปิดโหมดเครื่องบินตัดขาดทุกสิ่ง
ผ่านด่านตรวจแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวผมค่อยๆขี่ตามพวกพี่เขาไปไกลๆแล้วกันครับ
สัญญาณใดๆขอพักใจสักครู่หนึ่งเติมพลัง
สำหรับวันนี้ผมก็ขอเป็นรถปิดท้ายขบวนพวกพี่ๆ Harley ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
กลับมาใหม่ กลับมาแล้ว สดชื่นแจ่มใส พร้อมลุยงานต่อไป ด้วยพลังใจที่เต็มเปี่ยม
ขี่แบบฉลุยไม่ต้องกลัวรถตัดหน้าเลยนะครับ ขี่ตามหลังพวกพี่ๆเขาไป
ทานแล้วสดชื่นแจ่มใส พร้อมลุยงานต่อไป ด้วย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอเถินจังหวัดลำปางกันแล้วครับ มาเจอติดไฟแดงพอดีนะครับ เดี๋ยวก็ขอเนียนๆจอดไปกับพวกพี่ๆเขาละกันครับ
แดดแรงจ้า ลมพัด
ผมไม่ได้เติมน้ำมันตั้งแต่ไปเที่ยวดอยผ้าห่มปกมาเลยนะครับ ก็น้ำมันใกล้จะหมดพอดีที่อำเภอเถินนะครับ แล้วก็พวกพี่ๆ Harley ก็จอดที่ปั๊มปตท.ด้วยกันพอดีครับ เหมือนมาด้วยกันเลยนะครับเนี่ยวันนี้
มาใจมันโหยหา ออกเดินทาง เตรียมรถให้พร้อมลุยไปข้างหน้า มุ่งสู่จุดหมายปลายทางฝัน ขับไปเ
เรามาเนียนต่อแถวเป็นแก๊งพี่ๆ Harley กันต่อครับ
รื่อยๆชมวิวข้างทางร้องเพลง
พอดีมีหัวจ่ายน้ำมันที่เสียนะครับ ผมเลยขอพนักงานจอดตรงนี้นะครับ รถก็ได้อยู่ในร่มด้วยสบายเลยครับ เดี๋ยวผมไปหาเครื่องดื่มอะไรเย็นๆ กินระหว่างพัก แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ
ดังให้คลายความเหงา ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสายลมเก็บความทรงจำบนเส้นทาง เจอเพื่อนร่วมทาง
โอเคครับ ดื่มน้ำพักผ่อนจนสดชื่นแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวขอออกไปก่อนพวกพี่ๆ Harley แล้วกันครับ เพราะว่า เดี๋ยวพวกพี่เขาก็น่าจะมานำผมอีกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมขอออกเดินทางไปก่อนแล้วกันครับ
ทักทายกัน และเปลี่ยนเรื่องราวบนท้องถนน และพักทานอาหารเติมพลังพร้อมออกเดินทางออกไปอีก ขับไปเรื่อยๆชมวิวข้างทางร้องเพลงดังๆให้คลายความเหงา ปล่อยใจให้ล่องลอย
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกจากเขตจังหวัดลำปางแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ จังหวัดลำปางปลายทางฝัน เข้ามาถึงจังหวัดตากแล้วก็คงจะไม่ลืมคำพูดของพี่ BMW นะครับ ผมต้องขี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะครับ เพราะว่าข้างหน้าอาจจะมีด่านตรวจจับความเร็วก็เป็นได้ และก็เป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับ ข้างหน้ามีด่านตรวจจับความเร็วพอดีนะครับ ผมก็ได้รับข่าวจากพี่ที่ขี่ BMW มาเมื่อเช้านะครับ ก็เลยรอดมาได้นะครับวันนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ BM คนนั้นด้วยครับ นี่ไงครับ คันข้างหลังผมขับมาเร็วนะครับ โดนเรียบร้อยเลย ส่วนผมขี่ไม่เร็วก็รอดตัวไปนะครับ เราก็ผ่านด่านแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ และตอนนี้ก็ขี่มาถึงตัวเมืองตากแล้วนะครับ ผมก็ยกมือไหว้ขอพรพระวิษณุกรรม แล้วก็ศาลาพระพุทธหน้ามหาลัยเก่าที่ผมเคยเรียนนะครับ ก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วครับที่เรียนจบมา
ไปกับสายลมเก็บความทรงจำบนเส้นทาง
ตอนนี้ก็ขี่รถอยู่บนสะพานกิติขจรจังหวัดตากนะครับ เพื่อจะเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนมาใช้ถนนสายหลักนะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะครับ
บางทีก็เจออุปสรรคแต่ไม่หวั่นไหว
เจอเพื่อนร่วมทางนะครับ ไบเกอร์ Versys X 300 ก็ทักทายกันนิดหน่อยครับ
ใจแกร่งพอ ฝ่าฟันไปให้สุด มุ่งไปข้างหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่รออยู่ขับไปเรื่อยๆชม
เจอ ADV 350 ก็ทักทายเหมือนเดิมครับ
ข้างทางร้องเพลงดังๆให้คลายความเหงา ปล่อยใจ
และเวลาบ่าย 2:20 น.ผมก็เดินทางมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วครับ
ล่องลอยไปกับสายลมเก็บความทรงจำบนเส้นทางการเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความสุขเก็บความทรงจำไว้กับตัว รอวันใหม่ออก
และเวลาบ่าย 3 โมงผมก็มาถึงเขตจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เดินทางอีกครั้ง
งานหนักทุกวัน เหนื่อยล้าเกิน อยากจะหยุดพักไปเที่ยวให้ส
วันนี้ก็เดินทางมาคนเดียวนะครับ ยิงยาวมาเลยไม่ได้แวะตรงกำแพงเพชรเลยนะครับ เพราะว่า อากาศไม่ได้ร้อนมากนะครับ ลมพัดมาก็ยังเย็นอยู่ ก็เลยมาพักอีกทีที่ปตท.ก่อนถึงเลี่ยงเมืองนครสวรรค์เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพักกินน้ำกินท่าอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยออกเดินทางกันต่อนะครับ
บายใจ หาที่สงบงบไว้ผ่อนคลายสูดอากาศ
โซฮอล์ 95เต็มถังครับ
ริสุทธิ์ให้ชุ่มช่ำออกไปเที่ยวกันเถอะไปดูโลกกว้าง ไปสัมผัสธรรมชาติป่าเขาทะเล ไปผจญภัยลุยลองสิ่ง
ก็แวะพักเติมพลังด้วยขนมแล้วก็นมแล้วก็สปอนเซอร์อีกขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาแวะจอดกับพี่ๆไบเกอร์ที่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพเหมือนกันนะครับ
ใหม่ สร้างความทรงจำดี
ไปนะครับ ดีครับ
ก็แวะทักทายพูดคุยกับพี่ๆ2คันเมื่อกี้นะครับ เขาก็เดินทางมาหลายดอยเลยนะครับ วันนี้ คนไปเชียงใหม่กันเยอะครับ หน้าหนาวปีนี้ เราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ จุดมุ่งหมายของเราต่อไปก็จะเป็นในตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ
ให้กับชีวิต เก็บกระเป๋าเตรียมตัวให้พร้อมออกเดินทางไปสู่จุดหมายลืมเรื่องงานลืมเรื่องเครียดไปใช้เวลากับคนที่เรารัก
จากถนนหมายเลข1นะครับ ผมก็ยูเทิร์นเลี้ยวมายังถนนหมายเลข 3005 นะครับ เพื่อจะเข้าไปในตัวเมืองนครสวรรค์ แล้วเดี๋ยวเราไปแวะซื้อของฝากกันอีกร้านหนึ่งครับ ใน Google Map ก็เขียนไว้ว่าซอยหมูจุ่มศรีนครเลยนะครับ ตามป้ายนี้เลยครับ หมูจุ่มศรีนคร อยู่ตึกข้างหน้านะครับ ป้ายเขียวๆเหลืองๆ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปซื้อหมูจุ่มไปเป็นของฝากกันเพิ่มดีกว่านะครับ
ออกไปเที่ยวกันเถอะไปดูโลกกว้าง ไปสัมผัสธรรมชาติป่าเขาทะเล
ได้มาแล้วครับ หมูจุ่มศรีนคร 3 ชุดนะครับ เดี๋ยวแพ็คลงกระเป๋ากันน้ำน่าจะตุงพอดีครับ
ไปผจญภัยลุยลองสิ่งใหม่ๆ สร้างความทรงจำดีๆให้กับชีวิต โลกกว้างใหญ่ยังมี
เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับ ผมก็หมุนที่หยอดน้ำมันโซ่ไปด้วยนะครับ โซ่จะได้ลื่นๆ
อะไรให้เราค้นหาออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้ชี
4:20 น.นะครับ ผมก็เดินทางมาถึงเขตจังหวัดอุทัยธานีแล้วครับ
วิตมีสีสัน
4:30 น.นะครับ ก็มาถึงแยกไฟแดงหลวงพ่อโอนะครับ ผมก็เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข1ต่อครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ออกไปเที่ยวกันเถอะไปดูโลกกว้าง ไไปสัมผัสธรรมชาติป่าเขาทะเล ไปผจญภัยลุยลองสิ่งใหม่ๆ
และในที่สุดตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงจังหวัดสุพรรณบุรีในเวลา 5 โมงเย็นครับ
สร้างความทรงจำดีๆให้กับชีวิต ออกไปเที่ยวกันเถอะเติมพลังให้ใจ
เราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอสามชุกกันนะครับ
กลับมาทำงานต่อด้วยความสดใส
และที่ผมจะแวะหาน้องสาวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านของที่บ้านของแฟนน้องสาวผมเอง ใครที่เดินทางมาที่อำเภอสามชุกก็ลองมาแวะชิมกันได้นะครับ ร้านก็ถ้ามาจากทางที่ผมมาก็ให้สังเกตสถานีตำรวจสามชุกนะครับ พอเลยสถานีตำรวจไปก็หายูเทิร์นกลับรถมาได้เลยนะครับ แล้วร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ครัวเสาวรสนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องรีบขับนะครับ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือไม่ไกลจากยูเทิร์นนะครับ พอเพื่อนๆเห็นป้ายชื่อร้านแล้วก็สามารถเลี้ยวแวะเข้ามาชิมมารับประทานกันได้เลยนะครับ และแล้วก็มาถึงแล้วครับสำหรับร้านครัวเสาวรสนะครับ ใครมาก็จอดที่หน้าร้านได้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะแวะมาทานอาหารที่นี่ก็เดินเข้ามาในร้านตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกโต๊ะแล้วก็สั่งอาหารได้เลยครับ ส่วนสำหรับผมในวันนี้ก็ได้โต๊ะ VIP นะครับ เป็นโต๊ะที่ทางร้านจะนั่งรอลูกค้านะครับ โต๊ะที่ 1 โต๊ะนี้นะครับ
ฟ้าครึ้มฝนพรำใจมันปวดร้าว โลกทั้งใบมันหยุดหมุนความรักที่เคยหวัง มันเลือนลาง เหลือเพียงความเหงาที่กัดกิน อย่าเสียใจไปอย่างนะที่ต้องจากกันบางทีโชคชะตาอาจจะดีกว่านี้เก็บน้ำตาไว้แล้วลุกขึ้นยืนใหม่จะมีวันที่ดีรออยู่ข้างหน้า รอยแผลในใจจะค่อยๆสมาน เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น แล้วเราจะเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม
เดินทางไกลมาเหนื่อยๆนะครับ ผมก็ขอจัดน้ำอัดลมสักขวดครับ เอาให้ชื่นใจสักหน่อยนะครับ
อย่าเสียใจไปอย่างนะที่ต้องจากกันบางทีโชคชะตาอาจจะดีกว่านี้เก็บน้ำตาไว้แล้วลุกขึ้นยืนใหม่จะมีวันที่ดีรออยู่ข้างหน้า
และเมนูที่ผมสั่งมารับประทานในเย็นนี้นะครับ ก็จะเป็นต้มยำรวมมิตร แล้วก็ไส้ทอดนะครับ นี่พากคลิปไปก็ยังหิวไปอยู่เลยนะครับเนี่ย ใครผ่านมาทางนี้ก็อยากให้ลองแวะมาชิมดูนะครับ
และในวันนี้มันจะดูมืดมิดแต่เราจะไม่หยุดต้องก้าวต่อไป หัวใจที่เจ็บปวดจะค่อยๆหายผ่านคืนวันร้ายและเช้าใหม่จะยิ้ม Yes.
ก่อยๆไปแล้วบ่ฟังแล้ว <laughs> โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับ ผมก็แวะคุยกับน้องสาวซะนานเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มสิบห้า ครับ ผมกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพต่อครับ กลับไปบ้านรอบนี้ผมก็ไปตั้งไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับ เอาให้มันสูงขึ้นมากว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทุกทีมันส่องลงแต่พื้นนะครับ มองไม่เห็นทาง วันนี้จะได้เดินทางมืดๆแบบสะดวกสบายนะครับ ไฟสีเหลืองนี่ผมก็ตั้งเท่าไฟหน้าเลยนะครับ ไม่อยากให้มันสูงไปแยงตาใครนะครับ
Bread is a solid piece of bread.
แต่ว่าไฟสีขาวนี่ส่องไกลมากเลยครับ ผมก็เลยได้ลองใช้นี่ช่วงที่มันมืดๆจริงๆนะครับ แล้วก็พอมันสว่างผมก็ปรับมาเป็นไฟสีเหลืองไว้ส่องทางเหมือนเดิมครับ
Meat that's cooked until it's golden brown. We put a toaster in the house. We bought the sliced bread or the
จนในที่สุดก็เดินทางมาถึงกรุงเทพนะครับ แต่ว่าผมเลี้ยวผิดนะครับ ไม่ได้มอง GPS ก็เลี้ยวไปเลี้ยวมา GPS ก็พามาโผล่ที่สนามหลวงเลยนะครับ และอยู่ดีๆก็หักเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็มาโผล่ที่เสาชิงช้านะครับ ก็ถือว่ามาชมวิวยามค่ำคืนแล้วกันครับสำหรับวันที่ 9 ธันวาคม นี่ก็มีกลุ่มไบเกอร์จอดกันเต็มเลยนะครับ ที่เสาชิงช้า ส่วนผมก็เดินทางกลับที่พักกันต่อครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะครับ ก็เติมน้ำมันทั้งหมด 1,100 บาทครับ แล้วก็ค่ากินที่เซเว่นอีก 137 บาทครับ ข้าวเย็นฟรีนะครับ สนับสนุนโดยครัวเสาวรสครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ใครที่มีอะไรสงสัยหรืออยากพูดคุยกับพวกเราก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Be careful with that toast on your way out. You're crazy if you think that I want my toast now. Right now, I want you to fold me and hold me tight.